สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง สองห้าหกห้า กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของแมนยูเชือดวิลล่าเข้ารอบ แข้งสเปอร์มีโดนโละทิ้ง และเรื่องของโกมันรับค่าเหนื่อยก้อนโต พร้อมแล้วไปฟังกันครับ แมนยูเชือดวิลล่าเข้ารอบ จบกันไปแล้วกับการแข่งขันรอบสามในรายการ เอฟ เอ คัพเมื่อคืนวันที่ สิบ ที่ผ่านมา ที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแอสตันวิลล่า โดยผลการแข่งขันแมนยูชนะโดยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ โดยสกอร์แม็กโทมิเนเป็นผู้ยิงชัยตั้งแต่นาทีที่ แปด โดยการช่วยทำประตูของเฟกที่วางบอลโค้งๆ ส่งให้แม็กโทมิเนโหม่งเข้าประตูแบบสวยๆ และในรอบนี้ไม่มีโรนัลโดลงเล่นให้รอบนี้ด้วย ด้วยเหตุผลที่ไม่ได้ลงเล่นนั้นทางราล์ฟ รังนิกได้แจ้งเหตุผลไว้ว่า เพราะโรนัลโดนั้นมีอาการบาดเจ็บไม่ฟิตเต็มร้อย กลับมาที่ เอฟ เอ ครับ โดยผลจับฉลากรอบสี่เป็นที่แน่ชัด โดยทีมใหญ่ที่ได้เข้ารอบก็จะมี เชลซีเจอกับพลีมัธ แมนยูไนเต็ดเจอกับมิดเดิลสโบรส สเปอร์เจอกับไบรตัน ลิเวอร์พูลเจอกับคาร์ดิฟซิตี้ นอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ และแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับฟูแล่ม แข้งสเปอร์มีโดนโละทิ้ง ลือสนั่นนักเตะสเปอร์ที่ไม่ได้ไปต่อกับการคุมทีมของอันโตนิโอ คอนเต้ ที่จะถูกขายออกไปในเดือนมกรานี้ โดยจะมีอยู่ด้วยกัน สาม คน คนแรก เอ็นดอมเบเล่ ก่อนหน้านี้ได้เซ็นสัญญาเข้ามาเป็นแข้งที่แพงที่สุดของสเปอร์ แต่มีข่าวการย้ายออกและเป็นที่ไม่ปลื้มของชาวแฟนบอลอีกด้วย โดยค่าเหนื่อยตอนนี้อยู่ที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ คนที่สอง สตีเวน เบิร์กไวน์ โดยผลงานตอนนี้หลังจากการย้ายมาที่ พี เอส วี ก็ยังทำผลงานไม่ดีเท่าไหร่ จึงมีข่าวลือในการย้ายทีมออก โดยคาดการณ์จากสื่ออื่นที่มีอาแจ็กซ์ที่สนใจดึงตัวกลับ คนที่สาม จาเฟกแทนกันก้า กองหลังที่ถูกคอนเต้ส่อขายทิ้ง โดยมีข่าวว่าทางคอนเต้พร้อมดึงอาตามาตาโอเล่จากทีมวูฟมาร่วมทีมแทน โกมันรับค่าเหนื่อยก้อนโต คิงเลโกมันปีกตัวเก่งทีมบาเยิร์นมิวนิก พร้อมได้รับค่าเหนื่อยก้อนโตหากเจ้าตัวพร้อมต่อสัญญาฉบับใหม่ โดยตอนนี้โกมันมีอายุ ยี่สิบห้า ปี ย้ายมาจากยูเวนตุสปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนหน้านี้ได้ลงเล่นในสัญญายืมตัวในปี สองพันสิบห้า ก่อนขายขาด โดยเจ้าตัวลงเล่นให้บาเยิร์นไป หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นัด ยิงไปได้ สามสิบเจ็ด ประตู พร้อมมีแชมป์ติดมืออย่างบุนเดสลีกา หก สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก หนึ่ง สมัย โดยโกมันเหลือสัญญาบาเยิร์นจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ถ้าหากต่อได้จะได้รับค่าเหนื่อยถึง สิบเจ็ด ล้านยูโรต่อปี ซึ่งจะมากกว่านักเตะอย่างโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ และมานูเอล นอยเออร์ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ